ป่าไม้เริ่มโตแล้ว ป่านี้ก็ปลูกเองนะ ป่านี้ โตแล้ว นึกว่าจะไม่โต นู่นเห็นไหม นี่หลังคาเราก็จะ มีนกด้วย <laughs> เจ้าอ้วนเห็นแล้วนี่ นอนชิวๆเลยนะนกเนี่ย นอนชิวๆเลย เห็นไหม นกยูง อยู่บนหลังคา ไม่เอามาจากไหนเนาะบัด นกยูงนอน รับลม นกยูง ไอ้สามตัวนี้ไป ทั่วทีปเลย ไปทั่วทีปทั่วแดนเลย นี่ต้นโพ ต้นโพใหญ่แล้วเนาะ นี่ต้นโพ เชื่อไหมว่าอาตมามาปลูกตรงนี้ต้นนี้ มาปลูกตั้งแต่ยังไม่ได้มาอยู่ที่นี่เลยนะ มาปลูกได้11 ปีแล้วต้นโพต้นนี้ แล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะได้มาอยู่ที่นี่นะ แต่มันมีต้นโพเนาะก็พากันมาปลูกกับครูบาอาจารย์ มาปลูกไว้อาตมาเป็นคนปลูกเองต้นนี้ มาปลูก11 ปีน่าจะได้11 ปีประมาณ ต้นโพต้นนี้มาปลูกตั้งแต่สมัยบวชได้2 พรรษานะ มาปลูก ตอนนั้นรู้สึกว่าวัดนี้จะร้างเนาะตอนนั้น วัดนี้จะร้าง หลังจากนั้นมาประมาณ3 ปีอาตมาจึงได้มาอยู่ที่นี่ นะ ได้มาอยู่ที่นี่ มาปลูกต้นโพต้นนี้แหละไว้ก่อนเลยนี่ประมาณ11 ปีนะต้นโพต้นนี้ ก็ใหญ่แล้ว มาปลูกตั้งแต่ยังไม่ได้มาอยู่ มาปลูก เพราะมันมีต้นโพ ไม่รู้จะไปปลูกไหนวัดบ้านเขาก็ไม่เอาอย่างนี้เนาะ ก็เลยมาปลูกทิ้งไว้ป่าช้าอย่างนี้ แต่มันก็โตยากอยู่เหมือนกัน กว่ามันจะใหญ่นะ นี่ต้นโพใหญ่แล้ว มันเป็นพ่อปลูกต้นโพต้นนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะได้มาอยู่ที่นี่ นี่ใหญ่แล้ว ตอนแรกว่าจะเอาไปปลูกข้างใน ต้นโพต้นนี้แต่มันดินมันไม่มีไงตอนนั้นมันมีแต่ป่าด้านใน ด้านในมันจะมีแต่ป่า ก็เลยเอาลงตรงนี้แหละ ไปไปมาๆก็จะโตแล้ว อ้วน อ้วนเบิ่งกล้องแน่ เฮ้ย เบิ่งอันนี้ ก็มาน้ำเป็นอย่าง มาย่างอยู่สิก็ได้ ไปดุงดุยดุงดุย กินวันเดียวนั่นเนี่ย กินวันเดียว ขนาดกินวันเดียวยังอ้วนขนาดนี้เนี่ย ขนาดกินวันเดียวยังอ้วนขนาดนี้ไปวิ่ง <laughs> ดาวดังอ่างเสือนอนได้นี่ อ้าวฝนจะมาอีกแล้ว บึ้มบึ้มมาอีกแล้ว นี่พื้นที่วัดหมดเลยเนาะ ก็มีพื้นที่เยอะอยู่ ถ้าจะปลูกกุฏินะ เนี่ยโซนนี้ใช่หมดเลย ให้เป็นโซนของแม่ชีทั้งหมดนะ โซนนี้ ส่วนขึ้นไปด้านบนฝั่งนี้ก็จะมีที่อีก3 ไร่เป็นห้อง เอาเป็นโซนพระเนาะ ทำเป็นโซนพระสงฆ์ แต่ในอนาคตช่วงนี้ก็ยังไม่มีโครงการทำอะไรเราไม่มีตังค์ ไม่มีปัจจัย ไม่มี ทำอะไรก็ฝืดไปหมดเลย วัดเรามันเป็นวัดที่ไม่ อยู่บ้านนอกเราไม่มีเงินหรอก แล้วก็ไม่ค่อยได้บอกบุญเนาะ ทำอะไรก็ตามบุญตามกรรมตามวาสนา <laughs> แล้วแต่ใครจะทำได้ นี่ก็เร่งปลูกต้นไผ่ มีต้นไผ่ต่อไปในอนาคตนะสองขอบข้างทางนี้น่าจะเป็น สวนไผ่เนาะสวนไผ่นี่ก็เริ่มโตแล้วโตเร็วมาก นี่มันโน้มมาทางละ โอ้ช่างมาปูกระเบื้องอยู่ตัวมันนี้ เดี๋ยวพาไปดูช่างปูกระเบื้อง ก็มีแม่ชีเริ่มลงมา ดูงานแล้วนี่ต้นผักขี้เหล็กเนี่ย ปลูกไม่ถึงปีนี่ ปลูกไม่ถึงปีนี่ต้นผักขี้เหล็ก โอ้โตเร็วมาก ท่วมหัวแล้ว ปลูกไม่ถึงปีนะ เดี๋ยวจะหามาเยอะๆวัดจะได้มีร่มเงาของป่าไม้ นี่ปลูกไม่ถึงปีนี่ไม่กี่เดือนนั่น 3-4 เดือน ต้นผักขี้เหล็กนี่มันโตเร็วมาก เดี๋ยวเราไปดูศาลาก่อนเนาะ เจ้าอ้วนดู ต้องจับไว้ก่อนนะ เสียงรถมาแล้วเสียงรถ กำลังจะมา โอ้ ลงไปดูช่างก่อน ฝนตก โอ้โห <laughs> ช่างทะเลาะกัน นี่พื้นยังแฉะนะ มันยังอยู่ไม่ได้เนาะนี่ พื้นยังแฉะมันขาดงบอยู่ช่วงนี้ เนี่ยสะดุดป่ะปล่อยให้มันสะดุดไป โอ้ มักแล้วบาน ขี้ตม เนี่ย มันเป็นทางน้ำใหม่ เป็นจังไดเนาะ โอ้ใกล้แล้วแล้วตัวนึงหลังหนึ่ง
ทางมันเละ
ทางเละขนาดเนาะฝนตกคู่มือขนาด
ช้าแต่ระเบิด
ฝนตกทุกวันเลยช่วงนี้ คิดอยู่ช่างอยู่ยังไงเนาะ มีอะไรขาดเหลือไหม
ไม้ตัดนะครับ
ไม่ตัดเนาะ
หมด <laughs> แต่ว่าเดี๋ยวผมจะให้พระอาจารย์หักอยู่หรอกนี่ก็
เดี๋ยวเข้าไปสมเด็จเดี๋ยวไปซื้อมาให้
เพราะผมเอาไปทำที่อื่น
อันนี้เหยียบได้หรือยัง
เพราะ มันหมดแล้วครับเอา เหยียบได้หมดแล้วครับ
โอ้ โหพรุ่งนี้เก็บงานตัวหลังนี้
นี่พระอาจารย์ เลย
โอ้แสดงว่า
<laughs> มันจะหมดแล้ว
รับงาน ดี โอ้เสร็จแล้ว
พระอาจารย์ครับอันนี้มันกลับลายหน่อยนะครับ มันไม่ตรงกับลุง
อ๋อได้
เพราะว่าไปแล้วผมก็เลยว่ามันเสียแล้วใส่ไปเลย
ไม่เป็นไรหรอก
มันไม่ไปหรอกมันอยู่คนอยู่แล้ว
อยู่คนละพักอยู่
เห็นผมตัดไปแล้วไงผมไม่ได้ดูเลยผมตัดไปแล้วผมเห็นโอ๊ย ปล่อยเลยแหละมันเสียมันจะเสียแผ่นนี้ วันที่สองผมไม่ได้มาที่ผมมาทำวันแรกแล้ววันที่สองผมไม่ได้มาที่มันตกตอนเช้าอ่ะ
อ๋อ อ๋ออ๋อว่าอยู่ไม่เห็นวันนั้น
เพราะว่า <laughs> มันมาไม่ได้ <laughs> มันตกยัน4 โมง 5 โมงเช้า ผมก็เลยว่าผมไปเลย
ตกลัดทางตั้งแต่เช้าเลยเนาะ
ครับ เมื่อวานนี้ก็ตกอยู่ครับแต่ว่ามันหยุดเมื่อวานนี้
กระเบื้องเป็นแต่พอไหมช่าง กระเบื้อง
อ้วนเหลือหลายไหมเป็นจะพอไหม
สีเทาของน้ำนะพ่อจะแต่ว่ามันสิขาดอัน
สีเทาข้างหน้ามันบ่
จะกับอันขึ้นขาง
อ๋อไอ้กองนั้นเอามาใช้ได้เลยนะ
กล้องไหนอ๋อนะครับเอาไปใส่หลัง
กองมัน น่าจะได้ดังไหนก็ได้เอาเลย
แล้วแต่เลยใช่ไหมโอ้ครับ ขึ้นข้างใช่ไหมครับอาจารย์
ข้างก็ได้ใส่ด้านถ้ามันพอด้านหน้าไหมล่ะ5-6 กล่องไม่พอเนาะ
1 กล่อง 2 กล่อง 3 กล่อง 4 กล่องไม่พอครับ
ถ้าด้านข้างห้องน้ำไม่พอก็เอาตรงนั้นก็ได้ เอาเลย
สีขาวมันจะได้อีกสอง
โอ้สีขาวได้อีก2มันบ่โอ้แสดงว่าขาดหลังหนึ่ง
อันนี้ว่าจะต่อเหรอครับต่อใหม่ป่ะครับ
ไม่ปูเลยก็ได้เดี๋ยวปูแล้วค่อยต่อก็ได้
เอาเหรอครับ ครับครับ
มีใครอยู่หรือยัง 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 มีใครอยู่หรือยังคิ้วสีอะไรสีเทาเหรอ
สีเทาครับ สีขาวก็หมดเลยครับ
สีขาวก็หมด
แต่ว่าสีขาวนั่นกระเบื้องสีขาวเหลือกี่ประมาณกี่หลัง
มันเหลือประมาณนั้น
น่าจะได้2หลังบ่
สองหลังถ้าสองหลัง สีขาวมันเหลือสองเส้นเส้นนึงถึงได้ไหม
ได้หลังหนึ่งอยู่
เพราะว่าเผื่อพระอาจารย์ซื้อ สีอื่นมามันก็จะได้ใส่คิ้วใหม่
ได้
ครับมันไม่
เดี๋ยวซื้อมา
นี่นับเบิ่งมันเหลือหมด
ไหนก็ไปดูได้เป็น
แปดว่าจะมันมี
สาธุแม่มุกดา
นี่หลังของนี้ของสองของ ได้แต่ของ
มันไม่ได้ไปเอา
มาดูช่างเนี่ยหัวค่ำ มาดูช่างมาดูต้นไม้
ใช้อยู่
เขายังลงมาอยู่ไม่ได้เนาะ เพราะว่านี่ ทางมันยัง มีน้ำอย่างนี้นะ ต้องเทคอนกรีตสถานเดียวเลยมันถึงจะน่าอยู่
นับดูว่ามันกี่กล่อง
แล้วก็ต้องรองบนะรองบไม่รู้จะมีงบง่ายไหม
มีเศษที่มีอยู่ข้างในอยู่
น่าจะประมาณ150,000นะ
นี่มันประมาณกี่กล่อง
น่าจะประมาณ150,000ไม่มีตังค์เนาะช่วงนี้ก็เลย
16 9
สต็อปไปก่อนเดี๋ยวให้ฝนหมดก่อน
แผ่น
ค่อยเทเนาะ
เหลือ6 กล่องแล้วเพราะว่ากันแตกกันแผ่นกันอย่างก็
บอกแต่ บ่พ่อกับที่สร้าง
มันได้ใช้เนี่ย ได้ใช้ปัจจัยสร้างวัดเนาะ ไม่ใช่น้อยๆด้วยเนาะใช้เยอะด้วย แต่ละอย่างกว่าจะเสร็จ
นี่ใส่จะกองทั้งหมด หากอง
มาก
ค่ะจะขาดประมาณฟุตหนึ่ง2 ฟุต สีน้ำตาล
อย่าลืมได้อีกอย่างนึงมันหลายที่นี่
พูดบอก ขาด2 ฟุต
มันหลายซอกนี่
นี่ทางขึ้นเนาะทางขึ้นทางขึ้น
อย่าลืมถ่าย
มันก็จะอยู่ประมาณนี้ เป็นป่าสวย ช่วงนี้ นี่ ป่า สวยงาม นี่ต้นผักขี้เหล็กเนาะ ผักขี้เหล็กมันก็โตแล้ว นี่ไม่กี่เดือนได้นี่ นี่ใหญ่แล้ว ปลูกเองกับมือนี่ วันนี้ก็จะได้ลงมาศาลา ขาวมุนีขาวมณีเนาะ ต้นถ้าต้นไม้ใหญ่จะร่มรื่น ก็จะมี ปลูกต้นไม้ไว้เยอะแยะเนาะ นี่ นี่เป็นชั้นหน้าผาเนาะขึ้นไปข้างบนก็เป็นกุฏิพระสงฆ์ วันนี้เราก็จะได้มา ทำกิจอยู่ตรงนี้เนาะ ทำกิจอยู่ตรงนี้ มันเป็นศาลาหลังใหม่เนาะ ด้านนอกโซนนอก โซนนอกแล้ว ก็จะมีรูปหลวงพ่อพุทธานุโย แล้วก็พระพุทธรูป ปางตรัสรู้เนาะ เอาไว้แค่นี้ก่อนเด้อเดี๋ยวปรับ เครื่องเสียงใหม่ก่อนเนาะ เดี๋ยวเราดู สระน้ำ สระน้ำสระน้ำ โอ้โหอ่วมเลย สระน้ำลึกนะนี่ วัดเราก็มีสระน้ำ น่าจะท่วมหัวช้างแล้ว ต้องปรับปรุงไปเนาะ ทำคันคูขึ้นไหม คันคูน้อง อู้กบเยอะแฮะ มีแต่กบคุณนะ กบเยอะมาก ก็มีน้องนี้แหละเนาะ พอได้ใช้น้ำช่วง ออกพรรษา แต่ดูปีนี้ก่อนว่ามัน จะลดหรือเปล่าเนาะมันจะแห้งหรือเปล่า ปกติมันแห้งนะ เวลาถึง หน้าแล้งมา น้ำมันจะไม่มี แห้งหมดเลย สว่าท่วมหัวเลยนะ น้ำใสดี เดี๋ยวได้ดินมาจะทำคันคูปลูกผักเนาะ ปลูกผักริมหนอง ตอนแรกว่าจะทำกุฏิอยู่ตรงนี้ <laughs> ดูแล้วไม่คือแล้ว กุฏิกลางน้ำนะ มันจะเป็นเกาะอยู่ตรงนั้นเลย ถ้าทำเนี่ยโอ้ยน้ำท่วมเนี่ย ไอ้อ้วนมาแล้ว หาเจอแล้วเมื่อกี้พัดภาคไปทางไหนบุ ฮะคือยางมาน้ำกันดีๆเฮียไปใส่ว่าหมอนี่ ฮะ โอ้ย คือยางน้ำกันมาดีๆ เฮียไปใส่ว่าหมอนี่ นานๆทีได้มาไล่ให้ดู ช่วงนี้ก็ไม่ได้ อะไรมากมายกับโซเชียลเนาะ เอาวันนี้ก็จะได้ยุติ ลงเพียงเท่านี้เนาะเดี๋ยว ตั้งเครื่องเสียงใหม่ก่อนเนาะ เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวมาไลฟ์ให้ดูใหม่เนาะ สาธุ